กฤษนะทัวร์ยกล้อไปเยี่ยมชมศูนย์กีฬา อี-สปอร์ต หรือกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ที่โฟกัส อารีนาสถานที่จัดแข่งขัน อี-สปอร์ต อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยในจังหวัดขอนแก่นครับ โฟกัส อารีนาเมืองขอนแก่นเป็นศูนย์การแข่งขันกีฬา อี-สปอร์ต อย่างเป็นทางการแห่งแรกในภาคอีสานนะครับที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชนโดยมีบริษัทโฟกัส แอดเวอร์ไทซิ่งจำกัดเป็นผู้สนับสนุนหลักในโครงการนี้โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแก่ชุมชนในการจัดงานประชุมและนิทรรศการต่างๆตามนโยบายขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ครับ
ก็คือเราเป็นศูนย์ อี-สปอร์ต ใน ในภาคอีสานนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตั้งมาทั้งหมดตอนนี้ระยะเวลาก็ประมาณ สี่ ปี เราจะมีโครงการอบรมต่างๆนะครับ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงวัย นะครับ ที่เราบอกว่าเราสามารถที่จะให้ผู้สูงวัยสอนให้เขาเรียนรู้เรื่องออนไลน์ นะครับ เราก็เรียนรู้โดยที่ว่าเขาจะเริ่มใช้โทรศัพท์เป็น ก็คือเบื้องต้นของการไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับผม
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องไลฟ์สดค่ะทุกคนสำหรับใครที่ต้องการไลฟ์สดหรือขายของนะคะก็จะมาใช้ห้องนี้ได้นะคะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะอันนี้จะเป็นห้องซ้อมนะคะสำหรับนักกีฬาสามารถมาพักแล้วก็มาซ้อม ได้ที่นี่ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องงานอาร์ตนะคะหรือว่าเป็นห้องเรียนรู้นะคะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะก็จะมีการจัดเวิร์กช็อปทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะให้เด็กๆเนี่ยได้มาทำไม่ว่าจะเป็นเย็บปักถักร้อยหรือว่า เทสีอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นงานอาร์ตอยู่ในอาคารค่ะ ค่ะห้องนี้จะเป็นห้อง วี ไอ พี นะคะแต่ทุกคนจะเห็นเตียงที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะเตียงนี้ก็คือในอนาคตเนี่ยเราจะมีการเป็นเหมือนศูนย์บำบัดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการนวดมี wellness อยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจการท่องเที่ยวและกีฬาในจังหวัดขอนแก่นยุคปัจจุบันที่มีความหลากหลายทางด้านธุรกิจการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อคนทั้งมวลครับ